ถ้าชีวิตคุณกำลังรู้สึกติดอยู่ที่เดิม เหมือนพยายามแค่ไหนก็ไม่ขยับไปไหน เหมือนมีบางอย่างในตัวเอง คอยดึงให้กลับไปที่จุดเริ่มต้นเดิมๆ ขอให้คุณอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของแรงบันดาลใจ แต่มันคือกุญแจดอกจริง ที่จะเปิดประตูไปสู่ชีวิตที่คุณอยากได้มาตลอด ทุกคำในตอนนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง และเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเชื่อเกี่ยวกับคำว่าทำไม่ได้ไปตลอดกาล คุณเคยไหม พยายามเปลี่ยนชีวิตหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ตั้งเป้าหมายใหม่แล้วกลับมาจบลงที่เดิม พูดกับตัวเองว่า ฉันจะเริ่มใหม่แน่ๆ แต่ไม่เกินหนึ่งเดือน ทุกอย่างกลับเงียบหายไป หรือแม้แต่ในใจลึกๆ คุณอาจรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเอง คอยขัดขวางความสำเร็จของคุณอยู่เสมอ เรามักคิดว่ามันเป็นเรื่องของโชค เวลา หรือสถานการณ์ แต่ความจริงคือไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลย สิ่งเดียวที่ขัดขวางคุณไม่ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ คือเรื่องเล่าที่คุณยังคงบอกตัวเองอยู่ เรื่องเล่าที่ว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่น ฉันเคยพยายามแล้วแต่มันไม่เคย work คุณอาจพูดคำเหล่านี้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว จนมันกลายเป็นความจริงรูปแบบหนึ่งในใจคุณไปแล้ว แต่ลองคิดดูสิ ถ้าความจริงของชีวิตคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับสิ่งนั้นล่ะ ความทุกข์ของคุณอาจไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่จากการตีความเหตุการณ์นั้นผิดไป บางครั้ง คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม เหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นกับคุณ แต่จริงๆแล้ว ชีวิตอาจกำลังเกิดขึ้นเพื่อคุณก็ได้ ทุกความล้มเหลว อาจไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายคุณ แต่มีไว้เพื่อขัดเกลาคุณให้แข็งแกร่งขึ้น ทุกความเจ็บปวด อาจไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณสิ้นหวัง แต่มีไว้เพื่อเตือนให้คุณเติบโต สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่หากลยุทธ์ใหม่ ไม่ใช่หาหนังสือเพิ่ม ไม่ใช่หาแรงบันดาลใจจากใคร แต่คือทำลายเรื่องเล่าที่จำกัดตัวเองที่คุณเผลอพูดซ้ำๆมาตลอดชีวิต เพราะไม่มีอะไรทำลายความสามารถของมนุษย์ได้เท่ากับความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับตัวเอง และไม่มีอะไรทรงพลังไปกว่าการเปลี่ยนความเชื่อนั้นด้วยมือของคุณเอง ในตอนนี้เราจะพูดถึงความลับอันดับหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคน มันไม่ใช่เพราะพวกเขามีกลยุทธ์ที่ดีกว่า หรือมีโอกาสมากกว่า แต่เพราะพวกเขาเลิกเล่าเรื่องเดิมๆที่จำกัดตัวเอง แล้วเริ่มสร้างเรื่องเล่าใหม่ ที่ผลักให้ชีวิตไปข้างหน้าแทน เมื่อคุณฟังจนจบตอนนี้ คุณจะได้เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่คุณอยากได้ในชีวิต ถึงยังไม่เกิดขึ้น คุณจะได้รู้ว่า ความทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้าย แต่เพราะคุณมองมันผิดมุม คุณจะได้รู้วิธีปรับสภาพจิตใจใหม่ จนหัวใจของคุณเริ่มเชื่ออีกครั้งว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้ และคุณจะได้เรียนรู้วิธีลบล้างเรื่องเล่าที่จำกัดตัวเอง แทนที่ด้วยความเชื่อใหม่ที่เปิดเส้นทางให้คุณได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพราะสุดท้ายแล้ว ความแตกต่างระหว่างคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่โชคหรือพรสวรรค์ แต่มันอยู่ที่ว่า พวกเขาเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา และในตอนนี้ คุณกำลังจะเริ่มต้นเปลี่ยนเรื่องเล่านั้นใหม่ เพื่อให้มันกลายเป็นเรื่องจริงของชีวิตคุณ ที่คุณเลือกเขียนด้วยมือของคุณเอง
คุณเคยจินตนาการไหมว่าถ้าวันหนึ่ง คุณสามารถได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริง ๆ มันจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพในฝัน ความสัมพันธ์ที่มั่นคง สุขภาพที่แข็งแรง หรือความสงบในใจ ทั้งหมดนั้นอยู่ในมือคุณได้จริง หากคุณเข้าใจกฎที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเป็นจริงของชีวิต ลึกๆแล้ว มนุษย์ทุกคนไม่ได้ต้องการแค่ความสำเร็จภายนอก แต่ต้องการอิสรภาพจากภายใน อิสรภาพจากเสียงในหัวที่คอยบอกว่า ฉันไม่ดีพอ อิสรภาพจากอดีตที่คอยฉุดรั้งไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า และอิสรภาพจากความเชื่อเก่าๆ ที่เราถูกสอน ให้เชื่อว่าชีวิตเรามีขีดจำกัด คุณอาจอยากเริ่มต้นใหม่ อยากสร้างบางสิ่ง อยากเป็นคนที่มั่นใจและมีพลังอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่คุณจะเริ่ม เสียงหนึ่งในหัวก็มักพูดขึ้นว่า มันคงไม่ใช่สำหรับเรา และเสียงนั้นคือสิ่งเดียวที่ขวางคุณไว้จากสิ่งที่คุณต้องการที่สุด แต่ลองคิดดู ถ้าชีวิตคุณไม่มีเสียงนั้นอีกต่อไปล่ะ ถ้าไม่มีเรื่องเล่าใดในหัวที่คอยบอกว่าคุณทำไม่ได้ ไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้คุณต้องเลื่อนความฝันออกไปวันแล้ววันเล่า ถ้าทุกความเชื่อที่จำกัดคุณหายไป แล้วคุณได้กลับมามีอำนาจเต็มที่ในชีวิตอีกครั้ง คุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก สิ่งที่เราทุกคนต้องการจริงๆ ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการรู้ว่าเรามีพลังที่จะเปลี่ยนมันได้ ไม่ใช่การหนีความเจ็บปวด แต่คือการเข้าใจความหมายของมัน และไม่ใช่การพยายามทำให้โลกใจดีกับเรา แต่คือการกลายเป็นคนที่ใจดีกับตัวเองได้ก่อน หัวใจของมนุษย์โหยหาการเติบโต การรู้สึกว่าเรากำลังขยายขีดจำกัดของตัวเองในทุกวัน คุณไม่ได้อยากใช้ชีวิตซ้ำเดิมในวงกลมของความปลอดภัย คุณอยากรู้สึกว่าทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา มันมีความหมาย มีเป้าหมาย มีพลัง และมีความภูมิใจในตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้กำลังพาคุณไปหา คืออิสรภาพจากเรื่องเล่าที่จำกัดตัวเอง สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อาจไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่มันคือการได้กลับมาเป็นตัวคุณคนเดิม ก่อนที่โลกจะสอนให้กลัว ลองคิดถึงเด็กคนหนึ่งที่เคยกล้าฝัน กล้าพูดว่าฉันจะเป็นได้ทุกอย่างที่ฉันอยากเป็น เด็กคนนั้นยังอยู่ในตัวคุณเสมอ เพียงแต่เขาถูกปิดเสียงไว้ด้วยประโยคของโลกผู้ใหญ่ ที่บอกว่า อย่าคิดใหญ่เกินไป และตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะปลดล็อกเขากลับมาอีกครั้ง สิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ ไม่ใช่ชีวิตที่ง่าย แต่มันคือชีวิตที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง คุณอยากรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณ แต่เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมกับสิ่งที่ใหญ่กว่า คุณอยากมองย้อนกลับไปในอนาคตแล้วบอกกับตัวเองได้ว่า ทุกอย่างมันคุ้มค่า เป้าหมายของคุณไม่ใช่การหนีจากเรื่องเล่าเก่าๆ แต่คือการเขียนเรื่องใหม่ที่กล้าพอจะพูดว่า ฉันไม่ใช่เหยื่อของอดีตอีกต่อไป ฉันไม่ใช่ผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน แต่ฉันคือคนที่กำลังสร้างความหมายใหม่ให้มัน เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจำกัดตัวเองในกรอบของคำว่าทำไม่ได้ คุณเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ และเมื่อคุณเริ่มเชื่อในเรื่องนี้จริงๆ ชีวิตจะเริ่มตอบสนองกลับมา
แต่ระหว่างทางสู่การเปลี่ยนแปลงนั้นมักไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะทันทีที่คุณเรื่องอยากเปลี่ยน เรื่องเล่าในหัวที่คุณบอกตัวเองมาทั้งชีวิต เสียงอีกเสียงหนึ่งก็จะเริ่มดังขึ้นมา อย่าฝืนเลย มันเป็นแบบนี้แหละ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากใครที่ไหน แต่มาจากตัวคุณเองที่คุ้นเคยกับความปลอดภัยมากเกินไป คุณเคยไหม ที่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่จิตใจกลับต้านทุกครั้ง อยากมั่นใจ แต่กลับรู้สึกผิดทุกครั้งที่กล้าแสดงออก อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ลึกๆ กลับรู้สึกว่า ฉันไม่คู่ควรกับมัน ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความจริง แต่มาจากความเชื่อที่คุณเคยยอมรับจนกลายเป็นกรงที่มองไม่เห็น เราทุกคนต่างมีเรื่องเล่าในหัวที่บอกเราว่าเราคือใคร บางคนเติบโตมากับเรื่องเล่าว่า ต้องทำงานหนักถึงจะมีค่า บางคนเชื่อว่าตัวเองไม่เก่งพอจะสำเร็จเหมือนคนอื่น บางคนติดอยู่ในความรู้สึกผิดจากอดีต จนไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ และบางคนก็ใช้ทั้งชีวิตพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ทั้งที่ในใจลึกๆยังไม่เคยยอมรับตัวเองจริงๆ ปัญหาคือ เราเชื่อเรื่องเล่าเหล่านี้มานาน จนมันกลายเป็นอัตลักษณ์ เราคิดว่าเราคือเรื่องนั้นจริงๆ ทั้งที่มันเป็นเพียงเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นเพื่ออธิบายสิ่งที่เราเคยเจอในอดีตเท่านั้น แต่เพราะเราพูดมันซ้ำในหัวทุกวัน มันจึงกลายเป็นความจริงในจิตใต้สำนึก ความจริงที่ขังเราไว้อย่างแนบเนียน สิ่งที่ขัดขวางการเติบโตของเรามากที่สุด ไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือความเชื่อภายในที่เราปล่อยให้มันอยู่โดยไม่ตั้งคำถาม เช่น ความเชื่อว่าปัญหานี้จะไม่มีวันจบ ความเชื่อว่าฉันไม่ดีพอที่จะมีความสุข หรือความเชื่อว่า เพราะครั้งหนึ่งฉันล้มเหลว ฉันจึงไม่มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จอีก และทุกครั้งที่คุณพูดคำว่า ฉันทำไม่ได้ หรือมันไม่เหมาะกับฉัน คุณกำลังตอกตะปูลงบนกำแพงที่ขวางระหว่างคุณกับสิ่งที่ต้องการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เรื่องเล่าเหล่านี้มักแฝงตัวอยู่ในรูปแบบของเหตุผลดูดี เราอาจพูดว่า ฉันไม่มีเวลา ทั้งที่ความจริงคือ ฉันกลัวจะเริ่มแล้วล้มเหลวอีก เราอาจพูดว่า ฉันไม่มีเงินพอ ทั้งที่ในใจรู้ว่า ฉันยังไม่กล้าเลือกตัวเองก่อนใคร เราอาจพูดว่า ฉันยังไม่พร้อม ทั้งที่ลึกๆ รู้ว่า ฉันกลัวจะไม่สมบูรณ์แบบพอ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมาก รู้ว่าต้องเปลี่ยน แต่ไม่เปลี่ยนสักที เพราะเรากำลังพยายามสร้างชีวิตใหม่ ด้วยเรื่องราวเก่าๆ ลองคิดดูสิว่า ถ้าเรื่องที่คุณเชื่อมาตลอดไม่จริงล่ะ ถ้าเหตุผลที่คุณคิดว่าคุณไม่มีสิ่งที่ต้องการ มันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่เพราะคุณยังยึดติดกับเรื่องเดิมที่เล่าให้ตัวเองฟังทุกวัน คุณอาจจะเคยบอกว่า ฉันเป็นแบบนี้มานานแล้ว คงเปลี่ยนไม่ได้ แต่นั่นแหละคือกับดักที่ใหญ่ที่สุดของชีวิต เพราะทุกครั้งที่คุณพูดแบบนั้น คุณกำลังปิดประตูของโอกาสโดยไม่รู้ตัว และคุณรู้ไหมว่า เรื่องราวเหล่านี้ฝังแน่นในตัวเราได้อย่างไร มันเริ่มจากเหตุการณ์หนึ่งเล็กๆ ในอดีต วันที่คุณล้มเหลว วันที่มีคนพูดบางคำที่ทำให้คุณรู้สึกด้อย วันที่คุณถูกปฏิเสธ แล้วคุณก็เชื่อคำนั้นโดยไม่รู้ตัว จากนั้นคุณเริ่มมองตัวเองผ่านเลนส์ของความเชื่อนั้น และโลกภายนอกก็เริ่มสะท้อนมันกลับมาจนดูเหมือนเป็นจริง แต่ความจริงคือ คุณไม่ใช่เรื่องราวที่คุณเคยผ่าน คุณคือคนที่สามารถเขียนเรื่องใหม่ได้ทุกเมื่อ และสิ่งที่คุณต้องเผชิญในตอนนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือการต่อสู้กับตัวเอง การเผชิญหน้ากับเสียงในหัวที่บอกว่า ฉันไม่คู่ควร และกล้าที่จะตอบกลับมันว่า ฉันคู่ควร และถึงเวลาที่ฉันจะพิสูจน์แล้ว เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ทำลายเรื่องราวเก่าๆ คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม แม้จะพยายามแค่ไหนก็ตาม และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนจำนวนมากถึงรู้วิธีสำเร็จ แต่ไม่สำเร็จจริง เพราะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก่อนไม่ใช่กลยุทธ์ แต่คือความเชื่อที่คุณใช้ในการมองชีวิต
จนถึงวันที่คุณเริ่มตระหนักว่า ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ชีวิต แต่มันคือเรื่องเล่าที่คุณเชื่อเกี่ยวกับชีวิต ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปในทันที คุณหยุดโทษโชคชะตา หยุดบอกตัวเองว่า ฉันไม่มีทาง และเริ่มตั้งคำถามใหม่กับเสียงในหัวที่เคยคุมคุณมานานว่า แล้วทำไมล่ะ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ จุดเปลี่ยนของคุณเริ่มต้นจากความซื่อสัตย์กับตัวเองในแบบที่ลึกที่สุด คุณเริ่มมองเห็นว่า ความทุกข์ที่ผ่านมานั้นไม่ได้มาจากข้อเท็จจริง แต่มาจากการตีความ ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขัดขวางคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อสร้างคุณ สิ่งที่เจ็บปวดในอดีตไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำร้าย แต่ถูกส่งมาเพื่อปลุกให้คุณจำได้ว่า คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด คุณเริ่มเข้าใจว่าความเชื่อเดิมๆไม่ใช่ความจริง แต่เป็นแค่เรื่องเล่าชั่วคราว ที่คุณสร้างขึ้นในตอนที่ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอ และเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนเรื่องเล่านั้น ทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนไปตาม คุณเริ่มมองเหตุการณ์เดิมในมุมใหม่ ความล้มเหลวครั้งนั้น กลายเป็นบทเรียน คนที่เคยทำร้ายคุณ กลายเป็นผู้ผลักดันให้คุณเข้มแข็ง ความผิดพลาดที่คุณเคยอาย กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต และนี่คือจุดที่คุณเริ่มทำลายเรื่องเล่าเก่าอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยการหนีมัน แต่ด้วยการมองมันตรงๆ แล้วพูดว่า ฉันไม่ต้องเชื่อสิ่งนี้อีกต่อไป คุณเริ่มเขียนเรื่องใหม่ให้กับตัวเอง เรื่องที่ไม่ได้พูดถึงข้อจำกัด แต่พูดถึงศักยภาพ จากคำว่าฉันทำไม่ได้ กลายเป็น ฉันกำลังเรียนรู้วิธีทำให้ได้ จากคำว่า ฉันไม่มีเวลา กลายเป็น ฉันเลือกให้เวลาในสิ่งที่สำคัญจริงๆ จากคำว่า ชีวิตไม่ยุติธรรม กลายเป็น ชีวิตกำลังฝึกให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น และเมื่อความเชื่อเริ่มเปลี่ยน พฤติกรรมก็เริ่มเปลี่ยน คุณไม่รอแรงบันดาลใจอีกต่อไป แต่เริ่มสร้างแรงบันดาลใจของตัวเอง คุณเริ่มทำสิ่งที่เคยคิดว่าเกินความสามารถ เพียงเพราะอยากพิสูจน์ว่าตัวคุณในวันนี้ ไม่ใช่คุณเดิมที่เคยยอมแพ้เมื่อวาน คุณเรียนรู้ปรัชญาแห่งการยืดหยุ่น แทนที่จะพูดว่าทำไม่ได้ คุณเริ่มพูดว่า ฉันจะหาทาง คุณเริ่มเข้าใจว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มั่นใจหรือกลัว นั่นไม่ใช่สัญญาณให้ถอย แต่คือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวออกจากกรงเดิม และเมื่อคุณก้าวออกมาได้เพียงครั้งเดียว คุณจะรู้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าที่เคยคิด คุณเริ่มทดสอบตัวเองในสิ่งเล็กๆก่อน เช่น การกล้าพูดความคิด การตั้งเป้าหมายใหม่ การเลิกผัดวันประกันพรุ่ง ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ แม้เพียงเรื่องเล็ก สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ มันเริ่มเชื่อว่า ฉันทำได้ และยิ่งคุณพิสูจน์ซ้ำเท่าไหร่ ความเชื่อใหม่ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในระหว่างทางคุณอาจเจอกับความท้าทายอีกมาก แต่คุณจะเริ่มรับรู้มันต่างออกไป คุณจะไม่เห็นปัญหาเป็นศัตรูอีกต่อไป แต่เห็นมันเป็นสนามฝึกจิตใจ เพราะคุณรู้แล้วว่า ไม่มีปัญหาใดถาวร ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีเรื่องใดร้ายแรงไปหมดทั้งชีวิต ทุกอย่างมีด้านดีที่รอให้คนพบ และไม่มีอะไรผิดปกติกับตัวคุณ คุณแค่ต้องเลิกเชื่อว่าคุณมีข้อบกพร่อง จากวันที่คุณยอมรับว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ซื่อสัตย์กับการเติบโต ทุกอย่างก็เริ่มง่ายขึ้น คุณไม่ต้องหนีความกลัวอีกต่อไป เพราะตอนนี้คุณรู้ว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณของการขยายตัว นี่คือช่วงเวลาที่คุณเริ่มเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอด เป็นการใช้ชีวิตด้วยเจตนา คุณไม่มองหาความมั่นคงอีกต่อไป เพราะคุณเริ่มรู้ว่าอิสรภาพอยู่ในใจ ไม่ใช่ในสภาพแวดล้อม คุณเริ่มยืนบนขาของตัวเอง และประกาศในใจว่า ฉันจะไม่ให้เรื่องเล่าเก่ามากำหนดอนาคตของฉันอีกต่อไป และเมื่อคุณพูดคำนี้กับตัวเองได้อย่างมั่นใจ สิ่งรอบตัวก็เริ่มขยับตาม โอกาสเริ่มเข้ามา ผู้คนใหม่ๆเริ่มปรากฏขึ้น เพราะจักรวาลจะเคลื่อนไหวตามพลังของคนที่มุ่งมั่นจริงๆ คุณไม่ต้องวิ่งหนีอดีตอีกต่อไป เพราะคุณได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลัง และในวินาทีนั้นเอง คุณจะรู้ว่า ความลับอันดับหนึ่งในการได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ไม่ใช่การหาคำตอบจากโลกภายนอก แต่คือการเปลี่ยนเรื่องเล่าภายใน จนกลายเป็นพลังที่ไม่มีวันถูกจำกัดอีกต่อไป
เมื่อคุณเริ่มเข้าใจและเปลี่ยนเรื่องเล่าภายในตัวเองได้จริงๆ โลกภายนอกก็เริ่มสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่คุณเคยมองว่าเป็นไปไม่ได้ กลับเริ่มเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น สิ่งที่คุณเคยกลัวว่าจะพัง กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างใหม่ และสิ่งที่คุณเคยหนีมาตลอด กลับกลายเป็นสิ่งที่คุณยืนมองได้ด้วยหัวใจที่สงบ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากภายนอก แต่มันเริ่มเปลี่ยนจากภายใน เมื่อเรื่องเล่าในหัวเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน เมื่อความคิดเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน และเมื่อการกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ของชีวิตก็เปลี่ยนตามไปอย่างเป็นธรรมชาติ คุณเริ่มเห็นว่า ทุกสิ่งในชีวิต คือภาพสะท้อนของความเชื่อที่คุณถืออยู่ในใจมาตลอด เมื่อก่อนคุณเชื่อว่าคุณไม่ดีพอ คุณก็เจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อก่อนคุณเชื่อว่าความสุขอยู่ไกลเกินเอื้อม คุณก็พาตัวเองเดินในเส้นทางที่เต็มไปด้วยการรอคอย แต่ตอนนี้ คุณเชื่อใหม่ว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ และจักรวาลก็เริ่มตอบกลับด้วยการส่งสิ่งเหล่านั้นมาหาคุณในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด คุณเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีใครในโลกนี้ต้องรอให้พร้อมถึงจะเปลี่ยน เพราะความพร้อมไม่ได้มาพร้อมกับเวลา แต่มาพร้อมกับการตัดสินใจ และเมื่อคุณกล้าตัดสินใจเปลี่ยนเรื่องเล่าในหัว คุณก็เริ่มมีอำนาจเหนือทุกสิ่งที่เคยควบคุมคุณ จากวันที่เคยจมอยู่ในความรู้สึกหมดหนทาง วันนี้คุณจะเห็นว่า ไม่มีอะไรถาวร ความทุกข์ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป ความกลัวไม่ได้ใหญ่กว่าหัวใจของคุณ และเรื่องเล่าที่คุณเคยใช้ปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป
คุณเริ่มมีพื้นที่ใหม่ในใจให้ตัวเองได้เติบโต คุณเริ่มให้อภัยตัวเองในเรื่องที่เคยคิดว่าให้อภัยไม่ได้ คุณเริ่มมองคนที่ทำร้ายคุณด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความโกรธ และที่สำคัญที่สุด คุณเริ่มมองชีวิตด้วยความรัก ไม่ใช่ความกลัว ในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณไม่ได้ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง อีกต่อไป แต่คุณเริ่มถามว่า วันนี้ฉันอยากเป็นใคร เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ตามสิ่งนอกตัว มาสร้างพลัง inner คุณจะพบว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่คือสิ่งที่คุณอนุญาตให้เกิดขึ้น คุณเริ่มที่จะไม่ใช้คำว่าฉันต้อง แต่ใช้คำว่าฉันได้ คุณไม่ได้พูดว่า ฉันต้องทำงาน แต่พูดว่า ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันเลือก คุณไม่ได้พูดว่า ฉันต้องอดทน แต่พูดว่า ฉันได้เรียนรู้ คุณไม่ได้พูดว่า ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้ แต่พูดว่า ฉันได้เติบโตจากมัน เพราะตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่เคยเกิดขึ้นกับ คุณ มันเกิดขึ้นเพื่อ คุณเสมอ
และเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ได้ ทุกความเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียน ทุกความล้มเหลวจะกลายเป็นแรงผลัก ทุกคนที่เคยจากไปจะกลายเป็นครู และทุกเส้นทางที่เคยปวดร้าว จะกลายเป็นหลักฐานว่า คุณมีพลังมากแค่ไหน นี่แหละ คือจุดที่ชีวิตเริ่มคลี่ตัวออกอย่างเงียบงาม คุณไม่ต้องพยายามวิ่งหนีอดีตอีกต่อไป เพราะคุณได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นรากฐานของพลัง คุณไม่ต้องขอให้ใครยอมรับอีกต่อไป เพราะคุณได้ยอมรับตัวเองแล้ว และคุณไม่ต้องกลัวว่าชีวิตจะไม่เป็นอย่างที่ฝัน เพราะตอนนี้คุณคือคนที่กำลังสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นว่า ความสุข ความสำเร็จ ความรัก หรืออิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณเสมอ เพียงแต่คุณต้องเปิดใจพอที่จะเห็นมัน เมื่อคุณทำลายเรื่องเล่าเก่าๆ ที่เคยจำกัดชีวิต และแทนที่ด้วยความเชื่อใหม่ที่มีพลัง คุณจะเริ่มเดินอย่างมั่นคง ไม่รีบ ไม่กลัว ไม่หนี คุณจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ และในวันนั้น คุณจะไม่ถามชีวิตว่า เมื่อไหร่ฉันจะได้สิ่งที่ต้องการอีกต่อไป แต่คุณจะยิ้มและพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจว่า ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันกำลังสร้างมันขึ้นอยู่ในตอนนี้ ทีละก้าว ทีละลมหายใจ บางครั้งสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิต ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย มันอยู่ในใจเรานี่เอง แค่ถูกปกคลุมไว้ด้วย เรื่องเล่าเก่าๆ ที่เราเผลอเชื่อมานานเกินไป
คุณไม่ต้องรอให้ใครมามอบพลังให้คุณ เพราะพลังนั้นอยู่ในตัวคุณมาตลอด เพียงแค่คุณยังไม่ได้เรียกมันกลับมาใช้ ทุกครั้งที่คุณกล้าเปลี่ยนวิธีมองชีวิต ทุกครั้งที่คุณกล้าบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่เป็นคนเดิมอีกต่อไป คุณกำลังสร้างอนาคตใหม่ในวินาทีนั้นเอง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะล้มมามากแค่ไหน ชีวิตก็ไม่ได้ตัดสินคุณจากอดีต แต่จากการตัดสินใจในตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมด แค่มีความกล้าที่จะถามคำถามใหม่กับตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉัน ให้ลองถามว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนคำถาม มุมมองของคุณจะเปลี่ยน และเมื่อมุมมองเปลี่ยน ทุกสิ่งในชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนตาม อย่าลืมว่าความเจ็บปวดไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อเปิดประตูแห่งการตื่นรู้ มันพาคุณกลับมาหาตัวเอง พาคุณกลับมารู้ว่า คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณเคยคิด คุณไม่ได้อ่อนแอที่รู้สึกเหนื่อย แต่คุณเข้มแข็งมากพอที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้ล้มเหลวที่ต้องเริ่มใหม่ แต่คุณกล้าพอที่จะไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ไม่มีใครในโลกนี้เกิดมาเพื่อแค่อยู่รอด คุณเกิดมาเพื่อเติบโตและสร้างความหมาย เพื่อกลายเป็นคนที่มองความมืดแล้วยังเห็นแสง เพื่อกลายเป็นคนที่ผ่านพายุแล้วยังยิ้มได้ และเพื่อกลายเป็นคนที่เข้าใจว่า ชีวิตที่แท้จริงไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันงดงามตรงที่ได้เรียนรู้และเติบโตทุกวัน ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกกลัว ยังรู้สึกไม่พร้อม ยังไม่เห็นเส้นทางข้างหน้า ขอให้คุณแค่อย่าหยุด เพราะทุกก้าวที่คุณเดิน แม้จะเล็กแค่ไหน มันคือก้าวแห่งการเปลี่ยนแปลง วันหนึ่งคุณจะหันกลับมามอง แล้วจะเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่คุณเคยร้องไห้ ทุกคืนที่คุณเคยท้อ มันไม่ได้สูญเปล่าเลย เพราะทั้งหมดนั้นคือการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะยิ้มให้ตัวเองเบาๆ แล้วพูดได้ภาคภูมิใจว่า ฉันไม่ต้องรอให้ชีวิตเปลี่ยนอีกต่อไป เพราะฉันคือคนที่เปลี่ยนมันได้ด้วยหัวใจของฉันเอง